พี่ครับเอาผักไหมครับ
ไม่เอาค่ะ
เฮ้ย
เนาะ
ขายผักได้หรือเปล่า ไปทำอะไรมา เป็นอะไรหรือเปล่า
ผมสะดุดล้มครับพี่ผมไม่เป็นไรแต่ว่าผักอะ
เออช่างมันเถอะ มา นั่งก่อน
พี่แต่ผักมัน
เออ ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ผักช่างมันเถอะ
แล้วมันจะขายได้เหรอครับ
ไม่เป็นไรหรอก มันเละหมดแล้ว เราก็ขายเท่าที่เรามีนี่แหละ เรียกเลยจ้ะพี่ รับอะไรดีจ๊ะ
น้องผักนี่ขายยังไงอะ
อย่างละ10 บาทเลยครับปลอดสารพิษด้วยนะครับช่วยอุดหนุน ยังไม่ได้ขายเลยอะ
งั้นพี่เอา สี่อย่างนี้ละกัน เท่าไหร่อ่ะ
40 บาทครับ
20 บาทได้ไหมน้อง
อย่าต่อราคาผมเลยครับ ผมขายถูกมากเลยนะ
เนี่ยผักเนี่ยก็โดนทั้งฝุ่นทั้งควันทั้งลมเนี่ยช่วยซื้อก็ดีแค่ไหนแล้วน้อง
แล้วน้ำพี่แก้วละเท่าไหร่ล่ะคะ
นี่เหรอ แก้วละ60 บาทไงอยากกินเหรอ
ไม่ใช่นะคะพี่ แต่พี่ได้ต่อราคาเขาหรือเปล่า
บ้าหรือเปล่าใครเขาจะไปต่อราคากัน กาแฟในร้านคาเฟ่นะน้อง
แต่ผักพวกหนูสองคนราคาแค่40 บาทเองนะคะ ทำไมพี่ถึงมาต่อราคาล่ะ
น้องผักริมทางขายได้20 บาทก็ดีแล้วเดี๋ยวขายไม่ได้นะ อ่ะ
พี่อย่าต่อราคาเลยนะคะ
น้องอ่ะ แกเป็นใคร ยุ่งอะไรด้วย
เด็กสองคนเนี่ยเหรอ ฉันเป็นน้าพวกเขา ทำไมคุณทำกับพวกเขาแบบเนี้ย เอาเปรียบเพราะเห็นว่าเขาเป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ซะเปล่า แต่ความคิดและการกระทำไม่น่านับถือเลยสักนิด
นี่เธอ
รีบไปเลยนะ ไม่งั้นฉันจะถ่ายคลิปประจานแน่
เออ ฝากไปก่อนนะพวกแก
ขอโทษนะที่พี่อ้างตัวเป็นน้า ผักพวกเนี้ยเดี๋ยวพี่ซื้อเองนะ พี่เหมาหมดนี่เลยค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะ
ทั้งหมด 300 บาทพอจ้ะพี่
จ้ะ เอามะเขือเทศถุงนี้ด้วยนะ
แต่ว่ามันเละหมดแล้วนะพี่
ไม่เป็นไรจ้ะเลยพี่ก็เอา แล้วก็ เดี๋ยวช่วยเอาผักไปส่งที่ร้านอาหารพี่ที่ปากซอยข้างหน้าได้ไหมทุกวันเลยน้องจะได้ไม่ต้องมาขายผักที่นี่อีก
จริงเหรอคะพี่ ได้จ้ะ
นี่อะเงิน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ
พี่เนตร
อ้าว ไปไหนแล้วล่ะ ให้เงินเหมือนคนไม่มีใจ อยู่ๆก็ไปไม่บอกลากันสักคำ
คนที่โดนเอาเปรียบแต่เลือกที่จะนิ่งไม่โวยวายไม่ใช่เพราะเขาโง่ แต่เขาอาจไม่มีทางเลือก